สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Street Fight Thailand นะครับแมนๆดิบๆนะฮะเวทีลูกผู้ชายนะครับวันนี้เรามี2นักสู้นะครับ ถามด้านนี้ก่อนเลยนะครับว่าฝั่งนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อริว ปากเกร็ด
มีอาชีพอะไรครับ
เป็นนักเรียน
เป็นนักเรียนนะครับเคยต่อยมาก่อนไหมครับ ไม่เคยต่อยมาก่อนนะครับเป็นมือใหม่นะครับทางด้านนี้ครับชื่ออะไรครับ
จิต กรครับ
ทำอาชีพอะไรครับ
เทรนเนอร์ครับ
เป็นเทรนเนอร์นะครับระหว่างนักเรียนกับเทรนเนอร์นะครับเคยต่อยมาก่อนไหมครับ
ไม่เคยครับ
เป็นมือใหม่ทั้งคู่นะครับเป็นมือใหม่ทั้งคู่นะครับไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อนไหมครับ ไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อนนะครับวันนี้เป็นเวทีลูกผู้ชายนะครับเวทีปลดปล่อยของลูกผู้ชายนะครับ มีแค่กำปั้นกับหัวใจนะฮะปอด นะครับยังไง สองคนนะครับสู้อย่างใสสะอาดนะครับ ไม่โยมเตะท้ายทอยนะครับกระจับนะครับ ฟันยางนะครับมีฟันยางใส่ฟันยางนะครับโอเคครับเข้ามุมครับ
คู่ที่สองกำลังจะเริ่มกันแล้วนะครับผมเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเราด้วยครับ
Ready Ready ชก เบรก ชก อย่าหันหลังนะครับอย่าหันหลัง หันมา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 เร็ว ชกเร็ว เดินหน่อยเดินหน่อยเดินหน่อย ออกอาวุธหน่อยเร็ว หันหลัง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  กัดฟันหน่อยกัดฟันหน่อยเร็ว ชก ออกอาวุธหน่อยออกอาวุธหน่อยออกอาวุธหน่อย ออกอาวุธหน่อยออกอาวุธหน่อยออกอาวุธหน่อยเร็ว เบรก หันมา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 มาเร็วเร็วเร็ว มาชก เอาเร็วเร็วเอาหน่อยน้องเอาหน่อยน้องเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย ออกอาวุธหน่อยน้องออกอาวุธหน่อย ออกอาวุธหน่อยอย่าหันหลังครับอย่าหันหลังอย่าหันหลัง ไม่หันหลังนะครับ
10 วิสุดท้ายแล้วครับ10 วิสุดท้าย
เร็ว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  เอาลุกครับลุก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  เร็ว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 ไหวไหมโอเคไหม โอเคไหมโอเคไหม
โอเคครับหมดเวลาครับ
โอเคหมดเวลาครับผม
ดูเพื่อนด้วยครับดูเพื่อนด้วย
ดูเพื่อนหน่อยเป็นไงบ้างถามเพื่อนหน่อยว่า
รายการเราเป็นรายการสำหรับ น้องๆมือใหม่นะครับผม ถ้าใครสนใจก็มาสมัครได้
โอเคไหม เจ็บไหม
นะครับติดตามจากหน้าเพจ Street Fight
โอเค มาเดี๋ยว ครับ
และเพจรัชดาไนท์มาร์เก็ต
ถามความรู้สึกหน่อยครับถามความรู้สึกหน่อยครับ
นะครับผมมีจัดงานทุกเสาร์นะครับ
เป็นยังไงบ้างครับวันนี้
เปิดโอกาสให้สำหรับคนที่
เป็นไงครับ โคตรเหนื่อยเลยนะครับ
คิดว่าตัวเองมีฝีมืออยาก
รู้สึกว่าเพื่อนเป็นไงบ้าง
ประลองสนามบนเวทีนี้เชิญได้
ยอดครับเป็นไงบ้างครับ เหนื่อยมากนะครับโอเคครับหลังจากนี้นะครับดูแลกันนะครับเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันนะครับจับมือครับ ขอเสียงปรบมือครับ
ขอเสียงปรบมือครับผม